ถึงแล้ว เต้นเต้นเต้นยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยให้กล้องเลยนะอย่าจับ โอ้ย ไปลูกไป
ตรงไหน
ฮะ
พ่อ พ่อไปฉีดดูตรงไหน
มาพ่นปุ๋ย นะครับ พี่น้อง อ่า โอ้เย็นดีแท้ โอ้ตัดเบิดเลยว่ะแม่มึงเนี่ย
หนูอยากจด
กัปตันเอาก็ถอดเสื้อ
เอาเสียทำไม
ไปไปลูกไป
เอาอยู่เนี่ย
อืม อืม ล่างนี่มาใส่ยูเรียนเลย
ของพ่อ
นั่นนี่ไง
อืม
ไม่ใช่ตาล
มา
อันนี้ของหนูอ่ะ
ขอบคุณครับของพ่อใช่ไหม นี่ของพ่อหนูอร่อยไหมลูก หนูอร่อยไหม
ฮะ ฮะ
ให้ยายด้วยให้ยายกินด้วยเร็ว
ใคร
ให้ยายกินด้วย
อร่อยไหม เขาเรียกอะไร อันไหนของตะบัด
ลูกชายเอาให้พี่น้อง
อันนี้
ไหน
อันนี้ของกระบัด
เหรอ
หว่านปุ๋ยพี่น้อง โอ้เครื่อง เครื่องหว่านปุ๋ยจักปีถึงแม่นี่
สี่ปีเหรอ
ถึงอยู่นี่
สามปี
ว้าว ว้า วยายลุงคะ
มาแล้วพี่น้อง สิได้ไปแบกปุ๋ยเด้อบาดนี่คุณ อืม
ยายยุนครับ ยายนี่ของยายยุนนะ ยายยุนยายนี่ของกระบะ ของกระบะเป็นแบบนี้ ยายนี่ก็แพ ยายยุนยายนี่ก็แพ ยายนี่ก็แพ ยายยายนี่ก็แพ ทำไมมาเป็นแบบนี้ อันนี้ของยายยุนนะอันนี้ของโก้อันนี้ของกระบะ อันนี้ของกระบะอันนี้ของโก้อันนี้ของยายยุน ยาย ยายอันนี้อันนี้ของยายยุนนะ อันนี้ของกระบะจ้า ยายมานั่งอยู่กับหนูแล้ว ยายมานั่งอยู่กับหนู กระบะมันมัน
บัดจะใส่หลายสินักเนาะ เคยเหรอดิตอนไปอันที่เราไปคนเนี่ยยี่พิน แรกๆมันก็แมนยุบยังออกขึ้นหลังๆมาบ่มีแนวพิงขึ้นก็บ่ได้ เออ เมื่อกี้ที่แรกว่าจะไปถ่ายคลิปอะไรอย่าง ไปบ่เห็นเขา สามารถคนบ่ติดติดตาแล้วเมื่อกี้หาติดไปอยู่ คน แย่งคนคนคน คนแย่งครับคนแย่ง